เอาละยืนแล้วครับ
ความนี้ต้องใช้การทำ
นั่งไม่ติดแล้วนะนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้ว
แบบนี้ต้อง
นั่นไง แม่นมาก ตรงนี้ ได้คะแนนไหม
ไหว
ไม่ได้ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีกกี่โอกาส
สอง
2โอกาสเรามาทำให้ดีที่สุดกัน ตรงนี้ไง
ขอให้
วงกลมมาตรงนี้ไหม ก็มีโอกาสได้โบนัสอยู่อ๋อวงกลมเจอวงกลมวงนี้ก็เจอวงกลมโอ้โห
ไม่น่าได้100
เพราะฉะนั้นตอนแรกที่เราบอกว่าถ้าเราเก็บวงกลมมาเล่นตอนท้ายก็อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเหมือนกันเพราะว่า มันเล่นยากเนาะ อ่ะลองดู
เพื่ออันนี้มันจะกระเด้งไปนี่ก็ไปค้างเลย
เพื่อ สตองตั้งวงกลมตรงนี้ได้ปะล่ะให้มันตั้งเงี้ย
<laughs>
เนี่ยได้นะ อ่ะลองดู
ขอให้ตรงเนี้ยอันนี้มันไปเด้งนี่มันก็ไม่กลับมาตรงนี้ก็
คือมาให้มันห่างกันใช่ไหม